วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พามาชมโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่บนทำเลในเมืองโซนสุขุมวิทตอนปลายค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โครงการ Altitude Mastery Sukhumvit จาก Altitude Development ความพิเศษของโครงการนี้คือมีการร่วมกันดีไซน์ระหว่างสถาปนิกและซินแส ทั้งผังโครงการและตัวบ้านเพื่อให้โครงการนี้มีความสวยงาม อยู่สบายและถูกหลักฮวงจุ้ยเพื่อความสบายใจของผู้อยู่อาศัย นอกจากนั้นเรายังสามารถเลือกที่จะ tailor บางส่วนของตัวบ้าน ให้เข้ากับสไตล์และเหมาะสมกับผู้อยู่อาศัยมากที่สุดอีกด้วยโดยที่ตั้งของโครงการนี้จะอยู่ในซอยอุดมสุข สามสิบสี่ ตัวโครงการจะอยู่ใกล้ทั้งถนนสุขุมวิทและ บี ที เอส อุดมสุขค่ะ ลักษณะของโครงการจะเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สูง สาม ชั้น แบบบ้านจะมีให้เลือกทั้งแบบบ้าน standard และ Pool Villa ขนาดพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร และ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ขนาดที่ดินจะอยู่ที่ หกสิบหกถึงสองร้อยแปด ตารางวาค่ะ และที่นี่ยังมีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะมีจำนวนยูนิตพักอาศัยแค่ สิบหก ยูนิตเท่านั้นค่ะ ราคาของที่นี่จะอยู่ในช่วง สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดอื่นๆของโครงการนี้ กิ๊บฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ โครงการ Altitude Mastery Sukhumvit นี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะตั้งอยู่บนที่ดิน สี่ ไร่ หนึ่ง งาน เก้า ตารางวาค่ะ โดยที่นี่จะมีแค่ สิบหก ยูนิตเท่านั้น มีทางเข้าออก สอง ฝั่งคือจากซอยอุดมสุข สามสิบสี่ และซอยอุดมสุข สี่สิบสอง ตัวที่ดินของที่นี่จะแบ่งออกเป็น สอง เฟส และตัวบ้านจะแบ่งออกเป็น สอง โซนนะคะ คือจะมีเป็นตัว Premium Zone จะอยู่ติดถนนส่วนบุคคลภายในโครงการ และตัว Standard Zone จะอยู่ติดถนนสาธารณะก็คือซอยอุดมสุข สี่สิบสอง ค่ะ สำหรับตัว main gate ของโครงการเนี่ยจะอยู่ติดทางเข้าฝั่งซอยอุดมสุข สามสิบสี่ ค่ะ main gate เขาทำมาให้เป็นขนาดใหญ่นะคะ ดูโอ่อ่าหรูหราพร้อมป้ายชื่อโครงการ สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยตรงบริเวณ main gate เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่รปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้ทั้งตัว main gate และตามจุดต่างๆภายในโครงการ นอกจากนั้นเนี่ยยังคัดกรองลูกบ้านด้วยระบบ Easy Pass นะคะ แล้วก็รั้วด้านหน้าจะเป็นรั้วอัตโนมัติขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนถนนภายในโครงการจะเป็นถนนที่ปูด้วยคอนกรีตสแตมป์ตัวเฟสหนึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ เก้า เมตร และตัวเฟสสองจะมีความกว้างอยู่ที่ แปด เมตร นอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังมีรั้วรอบโครงการที่มีความสูงถึง หก เมตรด้วยค่ะ เป็นรั้วทึบ สาม เมตร ต่อด้วยรั้วโปร่งอีก สาม เมตรค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ สาม ชั้น มีแบบบ้านทั้งหมด สอง แบบ คือแบบบ้านอิเล็กทรา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องรับแขก หก ห้องน้ำ และ ห้า ที่จอดรถ แบบบ้านแอสเตอร์ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องรับแขก หก ห้องน้ำ และ สาม ที่จอดรถค่ะ โดยทั้งสองแบบบ้านจะมีฟังก์ชันที่เหมือนกันแตกต่างที่ขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน และสระว่ายน้ำที่มีมาให้กับตัวบ้านค่ะ ความพิเศษของบ้านที่นี่คือจะเป็นการซื้อก่อนแล้วจึงสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถเลือก tailor ได้ตั้งแต่สระว่ายน้ำว่าเราจะเอาไว้ในบ้านหรือไม่ หรือว่าจะเว้นเป็นพื้นที่สวนรอบๆบ้าน นอกจากนั้นวัสดุภายในตัวบ้านก็ยังสามารถเลือกได้หลากหลาย option ค่ะ เพื่อให้เข้ากับ character ของผู้อยู่อาศัยให้ได้มากที่สุดค่ะ บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้คือแบบบ้านอิเล็กทราเป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดค่ะ ขนาด สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร โดยหลังนี้จะตั้งอยู่บนที่ดิน สองร้อยแปด ตารางวา การดีไซน์บ้านของที่นี่จะมาในสไตล์ modern luxury tropical โดยบริเวณหน้าบ้านเขาจะใช้ facade ที่มีลักษณะเป็นระแนง ที่ชั้น สอง และชั้น สาม เพื่อให้คนในบ้านได้ความเป็นส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถรับแสงธรรมชาติเข้าไปในตัวบ้านได้ด้วย ส่วนบริเวณหน้าบ้านในบ้านมาตรฐานนะคะ เขาจะแยกทางเข้าสำหรับรถ แล้วก็ทางเข้าสำหรับคนเดินเข้าตัวบ้าน ติดตั้งรั้วอัตโนมัติเป็นรั้วเหล็กให้นะคะ โดยลักษณะของรั้วนี่นะคะ ก็จะปิดค่อนข้างมิดชิดทำให้คนที่อยู่อาศัยภายในตัวบ้านได้รับความเป็นส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้ทำให้บ้านทึบนะคะ เพราะว่าตัวรั้วเนี่ยจะมีลักษณะเป็นระแนง ซึ่งถ้าคนนอกมองเข้ามาก็จะเห็นเฉพาะโซนที่จอดรถเท่านั้นค่ะ เข้ามาในพื้นที่ตัวบ้านส่วนแรกนะคะ บ้าน type นี้เนี่ยจะมีที่จอดรถขนาดอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ที่จอดรถ สามถึงห้า ที่จอดรถเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าพื้นที่จอดรถตรงนี้ที่เขาทำมาให้จะมีขนาด สาม จอดค่ะ โดยเขาจะลงเสาเข็มมาให้ลึกเท่าตัวบ้านและปูกระเบื้องเวนโทราส่วนอีก สอง ที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณสนามหญ้า ซึ่งเขาจะมีการปูเป็นแผ่น glass grid มาให้นะคะ ด้านล่างเป็นแผ่นที่สามารถรับน้ำหนักได้ ก็สามารถที่จะจอดรถเพิ่มได้อีก สอง คัน นอกจากนั้นบริเวณที่จอดรถเองยังมีการเดินระบบรองรับการติดตั้ง อี วี Charger มาให้อีก หนึ่ง จุด และภายในตัวบ้านจะมีระบบรักษาความปลอดภัย เป็นสัญญาณการขโมยติดตั้งมาให้ภายในตัวบ้าน และมีกล้อง ซี ซี ที วี มาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ซึ่งเขาจะมีจุดมาตรฐานติดตั้งไว้ให้ แต่ลูกบ้านเองก็สามารถที่จะเลือกจุดติดตั้งได้ภายหลังค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าบ้านของที่นี่จะเป็นการร่วมมือการออกแบบระหว่างสถาปนิกแล้วก็ซินแส ซึ่งที่นี่จะมีการเชิญซินแสชื่อดังนะคะ นั่นก็คืออาจารย์ช้างและอาจารย์มาศเคหธรรมนั่นเองค่ะ การออกแบบให้ถูกหลักฮวงจุ้ยเริ่มตั้งแต่ด้านนอกของตัวบ้านเลยนะคะ คือในแบบบ้านที่มีพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำข้างบ้าน ตัวสระเขาจะใช้เป็นสระระบบเกลือที่มีขนาด สองจุดเจ็ด คูณ สิบสาม เมตรค่ะ ซึ่งลักษณะที่ดีไซน์ให้ถูกฮวงจุ้ยก็คือ การทำให้มีกระแสน้ำไหลเข้าไปทางจากหน้าบ้านไปสู่หลังบ้าน เป็นการพัดพาโชคลาภเข้าสู่ตัวบ้าน ส่วนบริเวณด้านหลังสระนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวบ่อพักน้ำ ซึ่งจะทำให้มีลักษณะเหมือน pocket เป็นกระเป๋าเงินที่สามารถเก็บเงินเก็บโชคลาภให้กับผู้อยู่อาศัยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังมีการลงไม้มงคลมาให้นะคะสำหรับบ้านไซส์ใหญ่คือแบบบ้านอิเล็กทราเนี่ยจะได้ต้นชงโคหน้าบ้าน เขาจะถือว่าจะช่วยปกปักรักษาคนในบ้านนะคะ ให้มีความสุขความเจริญ นอกจากนั้นเนี่ยตัว Pocket Garden ที่ชั้น สอง และชั้น สาม ของทั้งสองแบบบ้าน ก็จะลงไม้มงคลมาให้ทั้งหมด สาม ต้น คือต้นปีบที่ช่วยเก็บเงินเก็บทองนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของชื่อเสียง ต้นพุทธกังหันที่จะพัดโชคลาภเข้าสู่ตัวบ้าน และต้นล่ำซำเกี่ยวกับเรื่องร่ำรวยแล้วก็รุ่งเรืองค่ะ จากที่จอดรถเชื่อมเข้ามาตรงทางเข้าของตัวบ้านนี่นะคะ เขาจะทำเป็น slope แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ทำให้ผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถที่จะเข้าตัวบ้านได้สะดวก ที่สำคัญก็คือฟังก์ชันแรกที่เราเข้ามาเจอเลยก็คือเป็นห้อง multi-purpose หรือว่าห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นี่เองค่ะ ซึ่งห้องนี้เหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าห้องได้เลยสะดวกนะคะ ประตูก็เปิดได้กว้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันภายในตัวห้องกันเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ของห้อง multi-purpose หรือว่าห้องอเนกประสงค์นี่นะคะคุณผู้ชม ต้องขอบอกก่อนว่าบ้านตัวอย่างในปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้เป็น sales office ไปด้วยในตัว เพราะฉะนั้นการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ในปัจจุบันจะเป็นพื้นที่สำหรับรับรองคนที่เข้ามาชมโครงการค่ะ แต่ว่าขนาดของห้องในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้สบายมากๆ เพราะว่าขนาดห้องกว้างพอให้เราวางเตียงขนาด king size และชุดเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวห้องเนี่ยดูโปร่งสบายมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากช่องแสงบริเวณหน้าบ้านแล้ว ยังได้ช่องแสงบานใหญ่ตรงนี้ที่สามารถ take view ในส่วนของสระว่ายน้ำและสวนข้างบ้านได้ด้วยค่ะ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ห้องนี้เหมาะจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งเตรียมฟังก์ชันมาให้ครบรองรับผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ ตั้งแต่ตัวประตูของห้องน้ำนี่นะคะ เขาจะใช้เป็นบานสไลด์ในลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนตัวพื้นเนี่ยจะไม่มีธรณีนะคะ คือจะเป็นระนาบเดียวกันหมดเลย ทำให้สามารถเข้ามาใช้งานได้สะดวก สุขภัณฑ์ที่ใช้ระดับเนี่ยจะต่ำลงไปกว่ามาตรฐานนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ใช้งานได้สะดวก และมีการติดตั้งอุปกรณ์พวกราวจับต่างๆ มาให้ครบเลย พื้นที่จะแยกโซนแห้งโซนเปียก โดยที่ห้องอาบน้ำเนี่ยเขาจะไม่ได้มีประตูปิดกั้นห้องมาให้ จะเป็นการใช้กระจกนิรภัยกั้นบางส่วนเพื่อให้เป็นสัดส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับประตูทางเข้าของตัวบ้านนี่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นว่าตัวบานของเขาจะมีขนาดใหญ่มาก เขาทำมาแบบนี้เพื่อเพิ่มความโอ่อ่าให้กับตัวบ้านค่ะ ซึ่งวัสดุของประตูเนี่ยเขาจะใช้เป็นไม้จริงนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งทำสี และมีการติดตั้ง digital door lock ของ Samsung มาให้ด้วย ตรงนี้จะใช้ได้ สาม ระบบก็คือ Finger Scan Key Card และ Password ค่ะ เราเข้ามาด้านในตัวบ้านส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็น foyer หรือว่าพื้นที่โถงทางเข้า ตรงนี้จริงๆแล้วจะมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะคะคุณผู้ชมด้านข้างเราสามารถทำเป็นตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่ได้เลย และความสูงฝ้าเพดานตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตู้เนี่ยทำได้สูงเต็มถึงฝ้าเลย สามารถจุของได้เยอะ ใช้เก็บรองเท้าก็ได้ หรือว่าจะทำไว้เป็นตู้ที่ใช้สำหรับเก็บพวกเสื้อโค้ทหรือว่าร่มและอุปกรณ์ต่างๆก่อนเข้าบ้านก็ได้ค่ะ เข้ามาในส่วนของ living room นะคะคุณผู้ชมพื้นที่ส่วนนี้เราเข้ามาก็จะเจอกับความโปร่งโล่งค่ะ เพราะว่าเขาจะให้ช่องแสงขนาดใหญ่สูงแบบ Double Volume ตรงนี้นะคะ รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆ ความสูงฝ้าเพดานตรงนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้า เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนพื้นมาตรฐานที่ชั้นหนึ่งจะปูด้วยพอร์สเลนขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าที่เราเห็นในบ้านตัวอย่างนะคะ และเราก็สามารถที่จะเลือกสีและลายตาม option ที่เขามีให้เลือกได้ค่ะสำหรับฟังก์ชันตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นห้องรับแขกที่มีขนาดโอ่โถงก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องนั่งเล่นสันทนาการสำหรับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะสามารถมองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนของตัวบ้านได้ ในแง่ของหลักฮวงจุ้ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลานรับพลังขนาดใหญ่ค่ะ และความที่เปิดเป็นโถงสูงเนี่ยก็จะกระจายพลังเข้าไปยังส่วนอื่นๆของตัวบ้านอีกด้วย ส่วนในแง่การใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดเชื่อมพื้นที่ของบริเวณสระว่ายน้ำหรือว่าสวนกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นด้านในให้เชื่อมถึงกันได้ อาจจะสามารถใช้ในการจัดปาร์ตี้เวลาที่มีเพื่อนๆมาที่บ้านก็ได้ หรือในวันพักผ่อนสบายๆก็สามารถที่จะเปิดเพื่อระบายอากาศได้ค่ะ ถัดเข้ามาจาก Living Room นะคะ ก็จะเป็นโถงที่โปร่งโล่งต่อเนื่องมายังพื้นที่ห้องทานอาหาร ซึ่งมุมของห้องทานอาหารตรงนี้ก็ยังดูโปร่งโล่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีช่องแสงเข้ามุมมาให้ทั้งสองฝั่งเลยเป็นประตูบานใหญ่นะคะ ขนาดของห้องทานอาหารสามารถวางโต๊ะขนาดประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งได้สบายๆค่ะ และยังสามารถที่จะเปิดประตูตรงนี้นะคะ เชื่อมพื้นที่กับเด็กด้านนอกได้ เพื่อที่จะจัดเป็นพื้นที่สังสรรค์หรือว่าจะทำเป็นลานบาร์บีคิวก็ได้ค่ะติดกับพื้นที่ทานอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ pantry ค่ะ ซึ่งตัว pantry ในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการเตรียมเป็นพื้นที่โล่งๆให้นะคะคุณผู้ชม เราก็สามารถที่จะทำเป็น pantry ไว้เตรียมเสิร์ฟอาหารแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นบาร์เครื่องดื่มก็ได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างพอสมควรเลยค่ะคุณผู้ชม นอกจากนั้นเนี่ยพื้นที่ตรง pantry นี่เขาจะมีเป็นช่องแสงมาให้ด้วย ซึ่งเราก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศตรงนี้ได้ด้วย ติดกับส่วน pantry ก็จะเป็นห้องครัวไทยค่ะสำหรับครัวไทยเขาจะมีประตูที่ปิดกั้นมาให้แยกเป็นสัดส่วนนะคะ ตรงนี้เวลาที่จะทำอาหารแรงๆกลิ่นหนักๆภายในห้องครัวไทยเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นออกมารบกวนพื้นที่โซนด้านนอกค่ะ สำหรับห้องครัวไทยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางโครงการเขาจะเตรียมมาให้ครบแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ โดยจะมีมาให้ทั้งตัวเคาน์เตอร์ครัวที่เก็บของแล้วก็มีซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่มาให้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นตัวเตาแก๊สสี่หัวและมีเครื่องดูดควันมาให้ทั้งหมดใช้ของเตก้านะคะ และภายในห้องครัวก็จะมีขนาดพื้นที่เนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวก มีในส่วนของช่องแสงมาให้ด้วย ตรงนี้ก็สามารถเปิดระบายกลิ่นอาหารได้ดี แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องครัวได้ด้วย จากห้องครัวจะสามารถเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างหลังบ้านได้ค่ะ ซึ่งลานซักล้างหลังบ้านเนี่ยจะมีการปูพื้นมาให้บางส่วน มีการติดตั้งปั๊มน้ำและแท้งน้ำมาให้เรียบร้อย และจากลานซักล้างหลังบ้านก็จะสามารถเดินเชื่อมไปยังโซน maid area หรือว่าห้องพักของแม่บ้านได้เลยค่ะ ถัดเข้ามาที่บริเวณโถงบันไดนะคะคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนของห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำรับรองหรือว่าเป็น powder room คือจะมีเฉพาะส่วนของอ่างล้างมือและโถสุขภัณฑ์ไว้รับรองแขกนะคะ ไม่ได้มีส่วนอาบน้ำสุขภัณฑ์หลักๆที่ใช้ในบ้านหลังนี้นะคะ จะใช้ของ Kohler ค่ะ ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของลิฟต์โดยสารนะคะ ที่นี่เขาจะมีลิฟต์โดยสารติดตั้งมาให้ทุกหลัง ใช้ลิฟต์ยี่ห้อคอนดาโตของสวีเดนนะคะ ซึ่งขนาดของลิฟต์เนี่ยถือว่ามีขนาดที่กว้างพอสมควรค่ะคุณผู้ชม สามารถที่จะเข็นวีลแชร์เข้าไปได้พร้อมผู้ติดตามอีกหนึ่งคนค่ะ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือบริเวณโถงบันไดนะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันได ซึ่งพื้นที่ด้านในเนี่ยจะมีความสูงฝ้าที่สามารถเดินเข้าออกเก็บของได้สะดวกค่ะสำหรับโครงสร้างบันไดจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ส่วนลูกนอนเนี่ยจะปูด้วย compound solid wood นะคะ ซึ่งจะเป็นไม้เนื้อแข็งสามชั้น มีคุณสมบัติที่ทนความชื้นได้ดีกว่า แล้วก็ไม่มีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ส่วนการวางของเขาเนี่ยจะวางสลับแบบขวางเสี้ยนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องการหดขยายของเนื้อไม้ แล้วก็ช่วยทนความชื้นได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับพื้นที่บนชั้นสองนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นโซน private เป็นโซนที่มีความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยแล้วค่ะ เพราะว่าชั้นนี้จะมีห้องนอนสองห้อง แต่ก็ยังมีส่วนที่เป็น space เปิดโล่งนะคะ ซึ่งก็คือตัวบริเวณโถง double volume ตรงนี้ รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆเลยค่ะ บนพื้นที่บนชั้นสอง ส่วนตัวพื้นชั้นสองเนี่ยเขาจะปูด้วย Hybrid Engineering Wood ค่ะ ซึ่งผู้อยู่อาศัยก็สามารถที่จะเลือกสีเลือกลายได้ตาม option ที่ทางโครงการเขามีให้นะคะ ส่วนความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ เราเข้ามาได้ในห้อง Master Bedroom นะคะสำหรับ Master Bedroom เนี่ยเขาจะใส่ฟังก์ชันมาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำในตัว Walk-in Closet พื้นที่พักผ่อนระเบียงในตัว และมี Pocket Garden ด้วย เราเข้ามาดูด้านในห้องน้ำกันก่อนค่ะ เราเข้ามาด้านในส่วนห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยจะมีขนาดที่กว้างมากๆ แยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อยค่ะ สเปคที่พิเศษของห้องนี้คือตัวอ่างล้างมือนะคะ จะได้เป็นแบบแยก his and her นะคะ สามารถใช้งานพร้อมๆกันได้เลย ส่วนตัวโถสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นแบบ washlet หรือว่าแบบ auto ค่ะ ส่วนพื้นที่โซนห้องอาบน้ำก็จะมีกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนค่ะ ห้องอาบน้ำจะถูกกั้นแยกด้วยตัวกระจกนิรภัยแบบนี้นะคะ แยกเป็นสัดส่วน ด้านในก็จะมีทั้งโซน shower แล้วก็โซนของอ่างจากุซี่ค่ะ ซึ่งตัวโซน shower นี่จะติดตั้งมาให้ทั้งตัวฝักบัวแบบปกติ ตัวฝักบัวแบบ rain shower แล้วก็ massage shower นะคะ ครบเลย ส่วนตัวอ่างจากุซี่ตรงนี้นะคะ ได้เป็นอ่างไซส์ใหญ่ค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญก็คือมันจะเป็นมุมเข้ามาพอดีกับตัว Pocket Garden ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ห้องน้ำห้องนี้มีช่องแสงขนาดใหญ่ ที่เราสามารถมองออกไปเห็นวิวเขียวๆของ Pocket Garden ได้ รับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องอาบน้ำได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าคนข้างนอกจะมองเข้ามาเห็นเลยค่ะ เพราะว่าตัว Pocket Garden เนี่ยจะช่วยบังสายตาอยู่นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในห้องน้ำของห้องนอนทุกห้อง รวมไปถึงห้องน้ำในห้องอเนกประสงค์เนี่ยจะมีการติดตั้งระบบน้ำร้อนน้ำเย็นมาให้ที่บริเวณอ่างล้างมือและตัวโซน shower ค่ะ เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเราเดินออกมาจากห้องน้ำก็จะเข้าสู่โซน Walk-in Closet ค่ะ ซึ่งพื้นที่ Walk-in Closet เนี่ยทางโครงการเขาจะมีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนนะคะ เพียงแต่ว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยเราจะต้องมา built-in ตู้เสื้อผ้าเอง ซึ่งขนาดของห้องนะคะ ถือว่ากว้างมากๆค่ะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะ built-in ได้ทั้งตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าใครอยากจะทำเป็นชั้นสำหรับเก็บกระเป๋าเก็บรองเท้าก็ได้ค่ะ เราเข้ามาด้านในพื้นที่โซนพักผ่อนกันค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนเนี่ยมีขนาดที่กว้างมากๆนะคะ เราสามารถที่จะจัดวางเตียง king size ได้ และพื้นที่ข้างเตียงเราสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมจะวางเป็นโต๊ะทำงานเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ยังได้เลยนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ของห้องนี้จะเป็นส่วนของ Pocket Garden ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองจากมุมนี้เราจะเห็นเลยว่าเหมือนเราได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่ตรงนี้นะคะ ที่สูงเกือบถึงฝ้าเลยด้วย มองออกไปเห็นตัว Pocket Garden บรรยากาศสีเขียวๆแบบนี้สบายตา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ชอบดูทีวีอยู่แล้วนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมที่ทำให้ได้บรรยากาศพักผ่อนที่ดูสบายตามากขึ้น ชั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะวางเป็นชั้นวางของเตี้ยๆได้ค่ะ เพื่อที่จะให้ไม่บังสายตาสำหรับตัว Pocket Garden นะคะสำหรับห้องนี้จะมีระเบียงในตัวด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งขนาดของระเบียงเนี่ยมีขนาดที่กว้างมาก เราสามารถจะวางชุดโต๊ะกาแฟออกมานั่งพักผ่อนได้สบายๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระเบียงเนี่ยจะเชื่อมกับตัว Pocket Garden เพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถดูแลทั้งสวนตรงระเบียงก็ได้สะดวก แล้วก็ตรง Pocket Garden ก็สามารถดูแลได้สะดวกค่ะ ถัดมาเรามาดูที่ห้องนอนสองกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับบริเวณหน้าห้องเนี่ยเขาจะมีพื้นที่เหลือบางส่วนนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะทำเป็นตู้เก็บของเพิ่ม ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ แต่ว่าระยะตู้เนี่ยจะไม่ได้ลึกมากนะ ใช้เก็บของนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ เข้าไปดูด้านในห้องกันต่อเลยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะสำหรับด้านในห้องน้ำเนี่ยจะมีขนาดที่กว้างน่าใช้งานมากๆ แล้วก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะคะ สุขภัณฑ์ติดตั้งมาให้มาตรฐานแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อย ด้านในจะมีช่องแสงสำหรับระบายอากาศและรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้ด้วย ส่วนพื้นที่พักผ่อนด้านในนะคะ ในส่วนห้องนอนเราสามารถที่จะวางได้ทั้งเตียง Queen Size King Size ก็ได้ค่ะ และพื้นที่อีกฝั่งจะวางเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ และจะเพิ่มเป็นโต๊ะทำการบ้านหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ช่องแสงภายในห้องก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่สองฝั่งนะคะ ที่สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้เยอะด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสามกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ฟังก์ชันส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือส่วนระเบียงทางขวามือตรงนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ในบ้านมาตรฐานพื้นที่ส่วนระเบียงตรงนี้เนี่ยก็จะถูกกั้นปิดเป็นห้อง laundry นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น รวมไปถึงพื้นที่ด้านนอกที่เป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ของชั้นสามเนี่ยเขาจะทำเป็นพื้นที่ตากผ้าให้ค่ะ เราไปดูในห้องนอนสามกันต่อเลยค่ะ ถัดเข้ามาจะเป็นส่วนของห้องนอน สาม ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งฟังก์ชันในห้องนอน สาม เนี่ยก็จะมีครบทั้งห้องน้ำในตัว Walk-in Closet และพื้นที่ส่วนพักผ่อน ซึ่งตัวห้องน้ำในตัวของเขาก็ทำออกมาได้น่าใช้งานอีกเช่นกันค่ะ จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้นะคะ รวมไปถึงมีการติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้พร้อมใช้งาน และโทนสีเนี่ยก็ดูสะอาดตาน่าใช้งานมากๆ ติดกับห้องน้ำจะเป็นส่วน Walk-in Closet ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าได้สองฝั่งแบบนี้เลย สามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะพอสมควรนะคะ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะวางโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ ที่สำคัญห้องนี้นะคะ เขาจะมีเป็นตัวช่องแสงมาให้เป็นบานใหญ่ ซึ่งการที่มีช่องแสงมาให้ในส่วน Walk-in Closet เนี่ยก็จะทำให้เราเลือกสีเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น รวมถึงเลือกสีของเครื่องสำอางได้สะดวกขึ้นด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในโซนพักผ่อนนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะวางเป็นเตียง King Size Queen Size ก็ได้แล้วแต่ความชอบ หัวเตียงสามารถวางโต๊ะหัวเตียงได้ทั้งสองฝั่ง โซนปลายเตียงเขาจะมีเดินช่องสัญญาณโทรทัศน์กับโต๊ะเสียบปลั๊กไฟมาให้เรียบร้อย แต่ที่สำคัญนะคะไฮไลท์ของห้องนี้ ห้องนี้ก็ได้วิวของ Pocket Garden อีกเช่นกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ ที่จะทำให้ห้องนี้สามารถมองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้ รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้ และยังสามารถเปิดเพื่อระบายอากาศภายในห้องได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ พื้นที่โซนด้านนอกของชั้น สาม นะคะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Family Area ค่ะ ซึ่งลักษณะของตัวห้องเนี่ยจะเป็นลักษณะของแนวลึกแล้วก็เป็นเปิดกว้างด้านใน พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะที่จะทำเป็นห้อง Library นะคะคุณผู้ชมสามารถวางเก็บหนังสือได้เยอะเลย แล้วก็สามารถจะวางเป็นโต๊ะทำงานให้เด็กๆมานั่งทำงานตรงนี้ด้วยก็ได้ ส่วนพื้นที่โซนด้านในก็สามารถจะทำเป็นมุมนั่งพักผ่อนได้นะคะ จะวางโซฟาติดทีวีก็ได้เพราะเขาเดินระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ที่ทำให้มุมนี้ดูน่าสนใจก็คือตัว Pocket Garden ตรงนี้นี่เองค่ะ จุดวางของเขานะคะ จะเหมือนกับวางไว้กลางบ้านเลยทำให้การใช้งานตรงนี้เนี่ยดูผ่อนคลายสบายตามากขึ้น เวลาที่เรามองออกไปเห็นวิวเขียวๆด้านนอกนะคะ เราเข้ามาดูที่ห้องนอนที่ สี่ กันค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้ก็จะมีฟังก์ชันมาให้ครบอีกเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำในตัว Walk-in Closet และพื้นที่พักผ่อน เราจะเรียกว่าห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom อีกห้องนึงก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ในห้องนี้กว้างมากๆ สำหรับส่วนห้องน้ำในตัวก็จะใส่สุขภัณฑ์มาให้มาตรฐานครบเลย แล้วก็จะมีช่องแสงมาให้เป็นหน้าต่างบานสไลด์กระจกฝ้า สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำได้ มีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนด้วยฉากกั้นกระจกนิรภัยค่ะส่วนตัว Walk-in Closet ก็เช่นกันค่ะ มีการกั้นแยกมาให้เป็นสัดส่วน ด้านในเรามาบิวตู้เสื้อผ้าเพิ่มเองได้ แล้วก็ใน Walk-in Closet เนี่ยก็จะมีช่องแสงมาให้ ส่วนระยะการยืนใช้งานเนี่ยก็สามารถแต่งตัวได้กำลังดีเลยค่ะ เข้ามาที่ส่วนพักผ่อนค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าห้องนี้มีขนาดที่กว้างมากๆนะคะ เราจะวางเตียง king size และวางโต๊ะหัวเตียงทั้งสองฝั่งก็ได้ และถ้าใครอยากวางเป็นเก้าอี้เอนข้างเตียงก็สามารถวางได้ ส่วนไฮไลท์ของห้องก็จะอยู่บริเวณปลายเตียงตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่ามีระยะที่กว้างมากๆนะคะคุณผู้ชม และถึงแม้ว่าห้องนี้จะไม่ได้มี Pocket Garden เป็นของตัวเอง เขาก็ยังมีช่องเปิดที่สามารถมองลงไปเห็น Pocket Garden ที่ชั้นสองได้ ตรงนี้เป็นช่องแสงบานใหญ่ด้วยนะคะ ทำให้ห้องนี้ได้รับแสงสว่างได้อย่างเต็มที่ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะวางเป็นโต๊ะทำงานตรงปลายเตียงอย่างนี้ก็สามารถวางได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบดูทีวีก็สามารถที่จะวางเป็นชั้นวางทีวีได้ หรือจะปล่อยโล่งแบบนี้ เพื่อที่จะได้มองเห็นด้านนอกก็ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดของโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวตามกิ๊บไปดูทำเลแล้วไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการ Altitude Mastery Sukhumvit นี้นะคะคุณผู้ชมจะอยู่ในซอยอุดมสุข สามสิบสี่ เข้ามาจากปากซอยประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตรค่ะ เป็นทำเลที่คุณผู้ชมสามารถวิ่งออกไปถนนสุขุมวิทหรือว่า บี ที เอส อุดมสุขได้แค่ประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่อยู่โซนในเมืองที่สามารถเดินทางเข้าตัวเมืองก็สะดวก หรือว่าจะเดินทางไปทางฝั่งบางนาตราดหรือศรีนครินทร์ก็สะดวกค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะคุณผู้ชมที่เป็นบ้านเดี่ยวในสไตล์ที่เป็นบ้าน Pool Villa ด้วย เป็นทำเลในเมืองที่อยู่ในโซนสุขุมวิท product แบบนี้หาซื้อได้ยากมากๆแล้วค่ะ สำหรับทำเลอุดมสุขเองนี่นะคะ เขาจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองสูง มีร้านค้าร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อให้เลือกทานหลายร้านเลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปห้างหรือ community mall ก็สะดวกไม่ว่าคุณผู้ชมจะขับเข้าไปในตัวเมือง หรือว่าจะไปทางฝั่งศรีนครินทร์บางนาตราดก็สะดวก ที่อยู่ไม่ไกลจากโครงการก็จะมีเซ็นทรัลพลาซ่าบางนา อีเกีย และเมกะบางนา และโปรเจกต์ในอนาคตเดอะแบงคอกมอลล์ค่ะ ส่วนใครที่มี plan จะส่งลูกหลานไปเรียนโรงเรียนนานาชาติแถวนี้ก็มีให้เลือกหลายแห่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Berkeley International School Anglo Singapore International School และ Bangkok Prep ส่วนโรงพยาบาลในโซนนี้ก็มีหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไทยนครินทร์ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท และโรงพยาบาลสุขุมวิทค่ะ นอกจากตัวโครงการนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ลักษณะ Pool Villa ที่หาซื้อได้ยากมากๆในโซนทำเลในเมืองสุขุมวิทแบบนี้แล้วนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโครงการนี้จะมีการผสมผสานระหว่างหลักการออกแบบจากสถาปนิก และหลักการฮวงจุ้ยตรงนี้จะเอามาผสมผสานจนเกิดเป็น value ที่มากกว่าโครงการมาตรฐานทั่วๆไป เพื่อให้เกิดความสบายใจของผู้อยู่อาศัยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราสามารถที่จะ tailor ตัวบ้านได้เองไม่ว่าจะเป็นการเลือกว่าจะเอาสระว่ายน้ำหรือจะเอาสวนภายในตัวบ้าน และการเลือกวัสดุบางส่วนภายในตัวบ้านเพื่อให้เข้ากับ character ของผู้อยู่อาศัยมากที่สุดอีกด้วยค่ะ และสำหรับทำเลในเมืองแบบนี้นะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าผืนที่ดินที่จะนำมาพัฒนาโครงการจัดสรรเนี่ยหาได้ยากมากๆแล้ว ถ้าเกิดว่าได้มาอย่างโครงการนี้เขาก็จะเน้นในการพัฒนาให้เป็นตัวบ้านให้ได้มากที่สุดนะคะ เน้นการใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ก็เกิดเป็นตัวบ้านที่มีแค่ สิบหก ยูนิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนกลางนะคะกิ๊กมองว่าจึงไม่ได้จำเป็นมากเท่าไหร่ แต่เขาจะใส่มาในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา ไม่ว่าจะเป็นตัว main gate ที่มีเจ้าหน้าที่รปภติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้รอบโครงการ มีระบบคัดกรองลูกบ้านด้วย Easy Pass และยังมีรั้วรอบโครงการที่สูงถึง หก เมตรอีกด้วยค่ะ สำหรับราคาของที่นี่นะคะ เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านบาท แต่ว่าแต่ละแปลงก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปค่ะ ส่วนกลางสำหรับ Premium Zone จะมีราคาอยู่ที่ หกสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือน และ Standard Zone จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะสำหรับคนที่สนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามานัดหมายเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง แปดสองหนึ่ง ห้าสามเก้าสี่ ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ Altitude Mastery Sukhumvit ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel หรือถ้าต้องการอ่านรีวิวโดยละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี สำหรับวันนี้กิ๊ฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ